นี่เลยเพิ่งจะผ่านพ้นวิกฤตนะคะโควิด สิบเก้า ไปเท่าไหร่ ก็กลับมาเจอกันอีกรอบสอง แล้วก็เพิ่งไปทำบุญวันเกิดของอาคุณบุ๋ม ปนัดดาในวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมา ในวันเกิดปีนี้ค่ะ พี่บุ๋มก็ร่วมทำบุญ แต่งานนี้ก็มีคนตาดีแอบเห็นว่าเอ้ามีหนุ่มคนพิเศษไปร่วมด้วยหรือเปล่า ใน ไอ จี Story เนี่ยก็มีภาพหนุ่มคนรู้ใจช่วยถือของทำบุญด้วยนะคะ เห็นพี่บุ๋มดูหัวใจสดชื่นอีกครั้งเนี่ยทีมข่าวก็เลยขอต่อสายตรงพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกของเจ้าตัวกันนะคะ ทางคุณบุ๋มก็ยอมเผยกับทีมข่าวของเราสำหรับความรักครั้งนี้นะไม่รีบ ขอแบบค่อยเป็นค่อยไป ส่วนสถานะตอนนี้ก็ขอให้ใช้คำว่าคนพิเศษไปก่อนค่ะ
คือเราโตแล้วอะแล้วก็เราผ่านผ่านความรักมาหลายครั้งแล้วเราก็จะรู้สึกว่าพอมาวัยนี้เราก็จะค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าค่ะ
ครับ
คือจะไม่แบบหวือหวาเหมือนวัยรุ่นไม่ไม่ไม่อะไรอีกแล้วอะแล้วก็
อืมครับ
ขอแบบนิ่งๆดีๆกันไปดูแลกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ได้มานั่งจำกัดจำขีดว่าเออเธอต้องอย่างนั้นฉันต้องอย่างนี้ไม่ไม่เหมือนเด็กๆแล้วอะ
ณ สถานะตอนนี้ก็คือเป็นคนพิเศษของกันและกัน เรียกว่าเป็นแฟน
ใช่ใช่
เป็นแฟนได้เต็มปากไหมพี่บุ๋มตอนนี้สถานะ
แฟนโอ้ยคือ <laughs> มันเพิ่งเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์เองค่ะ
อืมครับ
เออมันเพิ่งเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็มันเพิ่งเริ่มที่จะโอเคอ่ะเริ่มเดินไปไหนมาไหนให้คนเริ่มรู้เยอะขึ้น
ครับ
เริ่มเจอกันเยอะขึ้นแต่แต่จะยังไงต่อจากเนี้ยพี่ยังไม่ไม่ได้มานั่งขีดเส้นตัวเองเอางี้ดีกว่าเนาะ
ครับผม
เรียกว่าเป็นคนพิเศษพอ
สำหรับหนุ่มคนรู้ใจคนนี้ครับพี่บุ๋มไปเจอกันได้ยังไงครับ
ที่เจอกันเดี๋ยวนะปีสองพันสิบหกแล้วอะ
อ๋อ ก็นานนานอยู่เนาะ
ค่ะ นานค่ะแต่มันแต่มันไม่ได้ว่าคือต่างคนต่างก็อยู่กันคนละจังหวัด
ครับ อืม ครับผม
ค่ะแล้วก็ต่างคนต่างก็มีบางทีมันก็มีคนคุยกันอยู่แล้วแล้วก็
อืม คือช่วงนั้นเราก็ยังไม่ได้แบบแบบพัฒนาความสัมพันธ์เป็นคนพิเศษกันใช่ไหมครับอืม
ไม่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 เลยไม่เลยไม่เลยไม่เลย
ครับผม
ได้แต่ได้แต่รู้ว่าเขาปลื้มเราผ่านมาก็ได้แต่โอเคส่งคำทักทายขอบคุณอะไรแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลยแต่เพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมาเรียนออนไลน์ของลูกเนี่ย
ครับ
แล้วอันดาอยากเรียนยิงปืน
อืม ครับผม
ค่ะแล้วเขาเป็นแชมป์ยิงปืนรณยุทธ
ก็เลยได้ได้มาทำความรู้จักเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
เพราะลูก
เพราะลูกเป็นสื่อกลาง
<laughs> แต่เออนั่นแหละแค่นั้นแหละอืม
<chuckles> ขอบคุณพี่บุ๋มมากนะครับ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ